เจอดีเต็มๆ โฮมสเตย์ผีสิง เรื่องเล่าจากนักท่องเที่ยวที่ต้องเจอประสบการณ์หลอน จังหวัดเลย ฉันชื่อพิมพ์ เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวมากๆ โดยเฉพาะการไปพักตามโฮมสเตย์ต่างจังหวัด เพราะมันให้ความรู้สึกเป็นกันเอง ได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง แต่การเดินทางไปจังหวัดเลยเมื่อปีที่แล้ว กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิต ฉันกับเพื่อนอีกสองคน คือฟ้าและบี วางแผนจะไปเที่ยวเลยกันในช่วงฤดูหนาว เราจองโฮมสเตย์ชื่อบ้านอุ่นไอรัก ซึ่งดูจากในรูปแล้วสวยงามน่าพักมาก เป็นบ้านไม้สองชั้น ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเขียวขจี บรรยากาศดูเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน พอไปถึงบ้านอุ่นไอรัก ก็พบว่าของจริงสวยกว่าในรูปอีก ตัวบ้านทำจากไม้เก่าแก่ แต่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดี รอบบ้านมีดอกไม้หลากสีปลูกไว้ บรรยากาศโดยรวมดูอบอุ่นสมชื่อจริง ๆ ป้าใจดีเจ้าของโฮมสเตย์ออกมารอต้อนรับพวกเราด้วยรอยยิ้มอบอุ่น มาถึงกันแล้วเหรอจ๊ะพิมพ์ ฟ้าบี ป้าเตรียมห้องพักไว้ให้แล้ว ไปพักผ่อนกันนะ ป้าใจดีกล่าวด้วยน้ำเสียงใจดี พวกเรายกกระเป๋าเข้าไปในบ้าน ป้าใจดีพาไปดูห้องพัก ซึ่งดูชั้นบน เป็นห้องที่ตกแต่งเรียบง่าย แต่สะอาดสะอ้าน มีหน้าต่างบานใหญ่มองเห็นวิวทุ่งนาสุดลูกหูลูกตา ห้องพักสะอาดสะอ้านดีจังเลยค่ะป้า ฟ้าเอ่ยชม ป้าทำความสะอาดเองทุกวันจ้ะ อยากให้แขกที่มาพักรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ป้าใจดีตอบ หลังจากเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อย พวกเราก็ลงมาทานอาหารเย็นที่ป้าใจดีเตรียมไว้ให้ เป็นอาหารพื้นเมืองรสชาติอร่อย พวกเราทานกันอย่างเอร็ดอร่อย คุยกันสนุกสนาน จนลืมเรื่องราวความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง พรุ่งนี้พวกหนูว่าจะไปเที่ยวที่ภูบ่อบิดกันค่ะป้า บีบอก ดีเลยจ้าภูบ่อบิดวิวสวยมาก อย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วยนะ ข้างบนอากาศเย็น ป้าใจดีแนะนำ หลังจากทานอาหารเสร็จ พวกเราก็ขอตัวขึ้นไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเพื่อไปเที่ยวภูบ่อบิด คืนนั้นอากาศเย็นสบาย พวกเราเปิดหน้าต่างห้องนอนทิ้งไว้ เพื่อรับลมธรรมชาติ ฉันนอนอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปข้างนอก เห็นทุ่งนากว้างใหญ่ภายใต้แสงจันทร์ มันเป็นภาพที่สวยงามมากจนฉันเคลิ้มหลับไป แต่แล้วฉันก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆอยู่ข้างหู ตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองหูแว่ว เลยพยายามข่มตาหลับอีกครั้ง แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆ แถมยังดังและใกล้ขึ้นเรื่อยๆด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบนั้นพูด ฉันเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ รีบลุกขึ้นนั่งแล้วมองไปรอบๆห้อง ฟ้ากับบีนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ฉันพยายามตั้งสติแล้วคิดว่าตัวเองคงจะคิดมากไปเอง ฉันลุกจากเตียงเดินไปปิดหน้าต่างแล้วกลับมานอนอีกครั้ง คราวนี้ฉันพยายามไม่คิดอะไร แล้วตั้งใจจะนอนหลับให้ได้ แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังอยู่ แถมคราวนี้มันไม่ได้กระซิบเบาๆเหมือนตอนแรก แต่มันพูดเสียงดังขึ้น ราวกับว่ามันอยู่ใกล้ฉันมากๆ ช่วยด้วย ฉันเจ็บ ช่วยฉันด้วย ฉันลุกพรวดขึ้นจากเตียงด้วยความตกใจ มองไปรอบๆห้องอย่างหวาดระแวง คราวนี้ฉันเห็นอะไรบางอย่าง มันเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้อง ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง ฟ้ากับบีสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นพิมพ์ ฟ้าถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ผี ผีหลอก ฉันตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ฟ้ากับบีมองหน้ากันอย่างงงๆ แล้วมองตามสายตาของฉันไปยังมุมห้อง แต่พวกเธอไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีอะไรนี่พิมพ์ เธอคงจะฝันร้ายไปเอง บีบอก ไม่ใช่นะ ฉันเห็นจริงๆ ฉันเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันยืนยัน ฟ้ากับบีพยายามปลอบฉันให้ใจเย็นลง แล้วบอกว่าอาจจะเป็นเพราะฉันเหนื่อยจากการเดินทาง หรืออาจจะเป็นเพราะฉันคิดมากไปเอง พวกเราเปิดไฟในห้องนอนจนสว่าง แล้วนั่งคุยกันอยู่นาน จนฉันเริ่มรู้สึกดีขึ้น ฟ้ากับบีชวนฉันไปนอนด้วยกันบนเตียง พวกเรานอนกอดกันกลัวๆจนกระทั่งฟ้าสาง พอเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ป้าใจดีฟัง ป้าใจดีฟังเรื่องราวของพวกเราด้วยสีหน้าตกใจ ตายแล้ว พวกหนูเจอดีเข้าแล้วสินะ ป้าใจดีพูด เจอดีอะไรหรอคะป้า ฉันถามด้วยความสงสัย บ้านหลังนี้มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนี้ วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านไม่ไปไหน ป้าใจดีเล่า แล้วทำไมป้าไม่บอกพวกหนูตั้งแต่แรกคะป้า บีถามด้วยความไม่พอใจ ป้าไม่อยากให้พวกหนูกลัวกัน ป้าคิดว่าถ้าไม่ได้เจออะไรก็คงไม่มีปัญหาอะไร ป้าใจดีตอบด้วยสีหน้าสำนึกผิด แล้วพวกหนูควรทำยังไงดีคะป้า ฟ้าถาม เดี๋ยวป้าจะให้พระมาทำพิธีให้พรุ่งนี้นะ วันนี้พวกหนูไปเที่ยวที่อื่นก่อนได้เลย ป้าใจดีเสนอ พวกเราตัดสินใจไปเที่ยวที่ภูทอกกันทั้งวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการอยู่ในบ้านพัก เราพยายามทำตัวให้ร่าเริง เพื่อลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ในใจก็ยังคงหวาดกลัวอยู่ ตกเย็นพวกเรากลับมาที่โฮมสเตย์ ป้าใจดีเตรียมอาหารเย็นไว้ให้พวกเราเหมือนเดิม แต่บรรยากาศบนโต๊ะอาหารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเราทานอาหารกันเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไรออกมา หลังจากทานอาหารเสร็จ พวกเราขอตัวขึ้นไปพักผ่อนทันที คืนนี้พวกเราตัดสินใจนอนรวมกันในห้องเดี่ยว เปิดไฟสว่างไว้ตลอดทั้งคืน แต่ถึงกระนั้นพวกเราก็ยังคงรู้สึกหวาดกลัวอยู่ คืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พวกเราก็ไม่ได้นอนหลับกันเต็มตา เช้าวันรุ่งขึ้น พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินทางมาที่โฮมสเตย์เพื่อทำพิธีทางศาสนา พระสงฆ์สวดมนต์บทต่างๆ แล้วพรมน้ำมนต์ไปทั่วบ้าน พวกเรารู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย หลังจากทำพิธีเสร็จ พระสงฆ์บอกว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังคงอยู่ในบ้าน แต่ไม่ได้มีเจตนาร้าย เพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือ วิญญาณดวงนี้ต้องการให้ช่วยตามหาคนที่ฆ่าเธอ เพื่อให้เธอไปสู่สุคติ พระสงฆ์กล่าว แล้วพวกหนูจะช่วยเธอได้ยังไงคะ ฉันถาม พวกเธอต้องสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเธอ และช่วยกันสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอ พระสงฆ์ตอบ หลังจากพระสงฆ์กลับไป พวกเรานั่งคุยกันว่าจะทำอย่างไรดี พวกเราตัดสินใจว่าจะช่วยวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นให้ถึงที่สุด พวกเราเริ่มจากการสอบถามข้อมูลจากป้าใจดี เกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนี้ ป้าใจดีเล่าว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าน้อง เป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน ถูกฆาตกรรมเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว น้องเป็นคนดีมาก เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ไม่น่าเลยต้องมาจบชีวิตแบบนี้ ป้าใจดีกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แล้วใครเป็นคนฆ่าน้องเหรอคะป้า บีถาม ตำรวจก็พยายามสืบสวน แต่ก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ จนกระทั่งคดีหมดอายุความไป ป้าใจดีตอบ พวกเราตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจ เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมน้อง แต่ตำรวจบอกว่าข้อมูลเก่าๆถูกเก็บเข้ากรุไปหมดแล้ว พวกเราต้องทำหนังสือขออนุญาตก่อน ถึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ พวกเรากลับมาที่โฮมสเตย์ด้วยความผิดหวัง แต่ก็ไม่ยอมแพ้ พวกเราเริ่มจากการสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับน้องทุกคืน คืนหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังนั่งสวดมนต์อยู่คนเดียว ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันค่อยๆหันหลังกลับไปมอง ก็เห็นร่างของน้องยืนอยู่ตรงนั้น น้องไม่ได้มีสภาพน่ากลัวเหมือนผีทั่วไป แต่เธอดูเศร้าสร้อย เหมือนกำลังร้องไห้อยู่ในใจ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันตามหาคนที่ฆ่าฉันด้วย น้องพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันตกใจมาก แต่ก็พยายามตั้งสติแล้วถามน้องว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ เขา เขาเป็นคนที่ฉันรัก น้องตอบ ฉันตกใจมาก ไม่คิดว่าคนที่ฆ่าน้องเป็นคนที่เธอรัก น้องเล่าว่าเธอถูกแฟนหนุ่มของเธอฆ่า เพราะเขาหึงหวงที่เธอไปคุยกับผู้ชายคนอื่น เขาชื่ออะไรล่ะคะน้อง ฉันถาม เขาชื่อ เขาชื่อ น้องพูดไม่ทันจบ ร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไป ฉันรีบไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟ้ากับบีฟัง พวกเราตัดสินใจว่าจะต้องตามหาแฟนเก่าของน้องให้เจอ พวกเรากลับไปที่หมู่บ้าน แล้วเริ่มสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับแฟนเก่าของน้อง ชาวบ้านส่วนใหญ่จำแฟนเก่าของน้องได้ เขาชื่อว่าทิน เป็นหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้าน แต่หลังจากที่น้องถูกฆ่า เขาก็หายตัวไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน พวกเราพยายามสืบหาเบาะแสของทิน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย จนกระทั่งวันสุดท้ายของการเดินทาง พวกเราตัดสินใจไปที่วัดประจำหมู่บ้าน เพื่อทำบุญให้กับน้อง ขณะที่ฉันกำลังเดินชมวัดอยู่นั้น สายตาของฉันก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายคนนั้นดูคุ้นหน้ามาก ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็ต้องตกใจ เพราะชายคนนั้นคือทิน แฟนเก่าของน้องนั่นเอง ฉันรีบเรียกฟ้ากับบีมาดู พวกเราแน่ใจว่าชายคนนั้นคือทินจริงๆ พวกเราตัดสินใจเข้าไปคุยกับทิน ทินตกใจมากที่เห็นพวกเรา พวกเธอเป็นใคร มาที่นี่ทำไม ทินถามด้วยน้ำเสียงตกใจ พวกเราเป็นเพื่อนของน้อง น้องบอกว่าคุณเป็นคนฆ่าเธอ ฉันตอบ ทินถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นแล้วร้องไห้ออกมา ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมรักน้องมาก แต่ผมหึงหวง ผมไม่รู้จะทำยังไง ทินพูดด้วยน้ำตา ทินเล่าว่าในคืนเกิดเหตุ เขาทะเลาะกับน้องอย่างรุนแรง เพราะเขาจับได้ว่าน้องแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่น ด้วยความโมโห เขาจึงพลั้งมือทำร้ายน้องจนเสียชีวิต หลังจากที่น้องเสียชีวิต เขารู้สึกผิดมาก เขาหนีออกจากหมู่บ้านไปบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อไว้ พวกเราแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้ตำรวจทราบ ตำรวจมาจับกุมถิ่นไปดำเนินคดี หลังจากที่ถิ่นถูกจับกุม วิญญาณของน้องก็มาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้เศร้าสร้อยเหมือนเดิม แต่เธอยิ้มให้พวกเราด้วยความขอบคุณ ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยฉันตามหาความยุติธรรม น้องพูด หลังจากนั้นร่างของน้องก็ค่อยๆ จางหายไป พวกเรากลับมาที่โฮมสเตย์เพื่อเก็บของเตรียมตัวเดินทางกลับ ป้าใจดีขอบคุณพวกเราที่ช่วยเหลือน้อง ป้าไม่รู้จะตอบแทนพวกหนูยังไง ขอบคุณมากๆนะ ป้าใจดีกล่าว ไม่เป็นไรค่ะป้า พวกหนูเต็มใจช่วย ฉันตอบ พวกเราเดินทางกลับกรุงเทพด้วยความรู้สึกหลายๆ ทั้งหวาดกลัว ตื่นเต้น และดีใจที่ได้มีส่วนช่วยในการไขคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าการเดินทางไปจังหวัดเลยครั้งนี้ จะเป็นประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยเสียใจที่ได้ไป เพราะมันทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจจะมีตัวตนอยู่จริง ๆ และต้องการความช่วยเหลือจากเรา